วันนี้ก็พามาชมบ่อน้ำโบราณนะครับนี่ ก็ โอ้ดูแล้วขนลุกครับ อันนี้คือ มาถ่ายขออนุญาตถ่ายนะครับ เจ้าที่เจ้าทางนะครับนี่ คือตรงนี้ครับมันจะติดคลองนะครับ ติดคลองระบายน้ำเนาะออกมานี่นะครับ ติดทางนะครับ เส้นหลังปั๊ม ปั๊มดาวนะครับประโคนชัย นี่ครับ จะถ่ายให้ดูข้างในนะ คืออันนี้ผมขอสันนิษฐานว่าเป็นบ่อน้ำโบราณแล้วกันเนาะ คือตามที่เห็นดีกว่าครับ นี่ก็ เขาก็จะมีการเอาไม้นะครับ แต่รู้สึกที่ผมสังเกตนะครับ ก็จะเป็น ให้สังเกตนะครับ ก็จะเป็นไม้ตะเคียน นะครับ นี่แต่ตะเคียนอะไรไม่รู้นะครับ นี่ดูเนื้อ ครับ เสาก็น่าจะเป็นตะเคียนนะครับ ก็น่าจะเป็นตะเคียนหินตะเคียนทองอะไรนี่แหละเนาะ คือสมัยก่อนไม้ตะเคียนจะเยอะนะครับ คือเป็นแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับเขาไม่ได้ ใช้ตะปูนะ เขาเรียกเป็นการถากไม้นะครับ ถากไม้เนี่ยครับ ถากไม้เข้าลิ่ม เป็นร่องนะครับ แล้วก็เว้าใส่เว้าใส่เว้าใส่เหมือนการทำ ประตูยุ้งนะ ใช้ไม้ไปนี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อยนะครับโอ้ ถือว่า ไม่มีการใช้ตะปูแต่อย่างใดนะครับ นี่ ส่วนไม้ที่เอามาทำผมไม่แน่ใจว่าทำตั้งแต่สมัยเริ่มแรกที่มี บ่อน้ำหรือเปล่านะครับ แต่ ก็คือเนาะไม้กับน้ำนะครับ อยู่ด้วยกัน แล้วก็ลักษณะของตะเคียนหินนี่คือเขาจะ ปลวกไม่กินนะ แต่คือกินก็กินน้อยนะครับ แล้วก็ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่ให้ดู เมื่อกี้มีปลาด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ เนี่ย ข้างล่างก็น้ำน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ลึกประมาณ5 เมตรนะครับ ตรงนี้4 เมตร 5 เมตรนะครับ นี่ ก็ ควรอนุรักษ์นะครับ ผมว่าคือนี่นะมีปลา มีน้ำขยับนะฮะมีปลานะครับ ปลาหมอปลาช่อนนะครับ นี่ เนาะก็ คือถ้า ท่านใดที่อยู่แถวนี้ก็ถ้า เห็นคนน่ารักก็ มาบูรณะได้นะครับ ผมว่า หาดูยากครับ แต่นี่ก็มีชาวบ้านเนาะมีอะไรมาเอา ทำ หลังคาคลุมไว้นะครับ เพื่อให้ ลูกหลานได้ดูนะครับ นี่ ถือว่าเป็น บุญตานะสำหรับผมนะคือ ก็ดูนะครับนี่ มันมีนะครับมีทุกที่นะครับบ่อน้ำโบราณก็คือไว้ตักไว้กินเนาะ คนโบราณคนเดินทางคนอะไรก็จะได้แวะมากินนะครับ นี่ก็ นะครับควรอนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ ถ้าถามคนในพื้นที่ก็น่าจะรู้นะว่าตรงไหนนะครับ อันนี้ นี่ครับ เสาก็ใช้มีการใช้การถากกับมือนี่แหละ ผมว่าเป็นการใช้ มีดนะเนาะถากแล้วก็รู้สึกจะมีรอยทาสีเหลืองสีทองอะไรเนี่ย ครับนี่สีทองแหละเนาะ ก็ ทุกวันนี้ก็วิวัฒนาการมันไปเยอะแล้วครับ ด้านโบราณสถานด้านอะไรที่เก่าๆแก่ๆก็ลดบทบาทลงนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกัน ดูแลด้วยนะครับอนุรักษ์ได้อนุรักษ์นะครับ คือเผื่อลูกหลาน เนาะ จะได้ดูว่านี่เมื่อก่อนนะ ตรงนี้เรามี สถานที่แบบนี้นะนี่ฮะ อันนี้ก็ แต่น้ำใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่ ใครเห็นเลขตรงไหนก็บอกผมด้วยเด้อนี่เด้อ โอเคนะครับนี่ ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีใครมาทำลายอะไรนะ โอ้น่าจะตะเคียนหินทั้งหมดแหละครับนี่ที่นี่ก็น่าจะเป็นตะเคียนหินแล้วนี่ ครับแต่โดยรับน้ำหนักก็เลย หักลงมานะครับ ตรงหน้าจั่วนะครับนี่ ก็ ฝากดูแลฝากอะไรด้วยแล้วกันเนาะ สำหรับ เจ้าของพื้นที่นะครับนี่ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากคอมเมนต์นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับผมขอบคุณครับ